คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นความชำนาญส่วนบุคคลไม่ได้มีการยืนยันใดๆว่ามันถูกต้องโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ
สวัสดีครับทิวนะครับ วันนี้นะครับก็จะมาแนะนำสำหรับคนที่ตี driver หรือหัวไม้หนึ่งนะครับ ออกขวานะครับผมก็จะมีอยู่ สาม วิธีนะครับที่เจอกันบ่อยๆนะครับ วิธีแรกเลยนะกันนะครับ อันดับที่หนึ่งนะครับ จับ grip weak เกินไปครับ เห็นไหมครับ พอ weak เกินไปเนี่ยมือขวามันจะหงายครับ นี่พอมันหงายเนี่ยตอนเราขึ้น backswing เนี่ยพอลงมาเนี่ยเห็นไหมครับ หน้าไม้มันไปขวา อ่าเพราะมันเกิดจากการจับ grip weak นะข้อมือมันหงายครับ เห็นไหมครับ อ่า อันนี้คืออันดับแรกนะครับ ทีนี้อย่างที่สองครับ แบบที่สองที่ที่เจอนะครับ ก็คือว่า ตอนขึ้นไม้นะครับ เปิดไปเปิดไม้ครับ เนี่ยครับ ด้านหน้า เปิดไม้ออกอย่างนี้ เห็นไหมครับ ไปพลิกข้อมือ พอพลิกข้อมือเนี่ย เห็นไหม หน้าไม้เปิด เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย วิธีแก้นะครับ ไม่ต้องไปยุ่งกับข้อมือเลยครับ หมุนไหล่ตรงๆมาครับ ให้มันอยู่แนวแกนลำตัวอย่างนี้ครับ อ่า เนี่ยครับ พอเราพลิกมือเปิดมืออย่างนี้เห็นไหมครับ พอเปิดมือเนี่ย แนวไม้เนี่ย มันจะเปิดครับ เพราะฉะนั้นมีวิธีแก้นะครับ ก็คือว่า ทำอย่างนี้ครับ ใช้วิธีไหล่อย่างนี้ให้เป็นแนว เป็นแนวอย่างนี้ครับ มือไม่ต้องมายุ่งกับมันครับ อ่า อันนี้เป็นวิธีแก้นะครับผม โอเคครับ ทีนี้อย่างที่สามนะครับ แบบที่สามที่เจอก็คือว่าตอนลงเนี่ย ไปเนี่ยครับ แขนซ้ายเนี่ยงอครับ มันเลยเกิดอาการสไลด์ออกอย่างนี้ เห็นไหมครับ ทีนี้ วิธีแก้นะครับ ก็คือลองเอาแขนซ้ายแขนเดียวครับ ลงแล้วก็ สะบัด ลง สะบัด ลง สะบัดอย่างนี้นะครับ ยืดให้ตึง ให้ได้นะครับ อันนี้คือวิธีแก้นะครับ โอเคครับ ครับก็ฝากเพื่อนๆนักกอล์ฟนะครับ ลองทำตาม สาม วิธีนี้ดูนะครับ แล้วก็ถ้าได้ผลไม่ได้ผลยังไงก็มาคอมเมนต์กันได้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe ด้วยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้ผมนะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อน สวัสดีครับ